น้ำเปียกดีกว่าไฟไหม้ น้องว่าตามเลยน้ำเปียก น้องว่าตาม
น้ำเปียก
ดีกว่าไฟไหม้
ดีกว่าไฟไหม้
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ดีกว่าน้ำร้อนลวก
ดีกว่าน้ำร้อนลวก
เอาน้ำดับไฟ
เอาน้ำดับไฟ
เอาเย็นดับร้อน
เอาเย็นดับร้อน
ใจเย็นนะโยม
เว้ย ปลาตัวนั้น
เฮ้ย
บางหันนี่เห็นเฮียงมันขึ้นจนว่า
มันคือตาดีแท้
เฮียงมันขึ้นเลยเรื่องบางหันนี่
มันก็เห็นนำนี่
ตาไล่บ่
เห็นป่ะเนี่ย
ว่าเดี๋ยวเฮียงมันกะหักช้ำผี
ปลาสวายดอกวะ
ช้ำ เฮียงมันขึ้นบางหันอุ้ยประกาศย่างไปรบยานมันตอด
บ่ต่อดอก
ปลาตอดอยู่ อ้าวน้ำมาแล้ว
บรรยากาศมันวัดลุยน้ำครับเลย คันแม่นว่าตกจาก3 มื้อนี่ท่วมเทื่อเดียวเจ้าจะได้ซื้อไข่ซื้อหยังมาถวายอาจารย์ในบัดนี้
อ้าว
เป็นตะเล่นเนาะ
อ่ะ
อืม
มา
โอ้ยย่ามหอนโอ้ยอยากเล่นนี่เด้อ
นี่มันเป็นแพเอาขึ้นรถ ขึ้นแต่มันพวกคนมัดไปดีอยู่ ขึ้นไปถ่ายรูปดูสวยดี น้ำกำลังลดครับน้ำกำลังมาเมื่อก่อนหน้านี้น้ำจะสูงกว่านี้ คนน่ะ ไม่เบิ่งหน่อยเด้อบำรุงมันเด้อคนนี้
หมองกูบ้าแล้วอาบน้ำเด้อนี่
ครูบาอาจารย์ ตั้งตาอยู่
อาบซะติล่ะ
บำรุงหยังสันเขาเทื่อละซ้อน
บ่ เห็นยังจะเอาน้ำบ่
บ่
สันเขาหน่อย
บ่
บ่เขาสีแก่ออกจากมันเปียกครับ
เจ้ายาสิโดดได้หนำบ่ได้คอยได้นั่น
อันนั้น ว่าสันเขาแป๊บเดียวพอ
คนหลายหลายคนดูแล คนหนึ่งกับไพ่ไปจังหนึ่งคนหนึ่งไพ่ไปจังหนึ่งผมเบิ่งเพราะหามีคนดูแลอยู่นี่คนนี้สิ สร้าง ซื้อสินซื้อถ้ำได้เลย
ผู้เดียว
ซื้อสินซื้อถ้ำได้เลย
คันแม่นผมอยู่กุฏิหลังนี่นะผมเล่นน้ำบางอาจารย์ซอยืนเลยล่ะ
ผมก็ไปเล่นทั้งหุ่นก็ได้ตัว
บ่ผมเล่นหมองนั้นดีกว่าผมว่ามันเป็นใสใสเป็นตาอาบคันเล่นอ่อนอยู่นี่แห้งวัดแตกเลยล่ะผมว่า
อ่ะ
บ่แล้วที่เราเน้นอ่อนเนาะ
โดดลงดีนี่
นี่ก่อนอยู่ไหนอยู่วัด
ไปอยู่วัดอันนี้สอยทองอาจารย์
อะไร โอ้โอ้วัดมหาสมปองที่อยู่
เน้นอ่อนอ่อนหน่อย
ไปยังเข้านี่บอก
ไปจากนี้ก็น้องเน้นเดียวไหมอาจารย์
โอ้
พวกไปอยู่ก็หาบ่เดียว
ป.5 ป.4 ป.5นี่
โอ้ โอ้ พอคนนี้เห็นเรามีลูกชายอยู่ทั้งสองลูก มีน้องสาวอยู่บ่
มีอยู่คนหนึ่งครับ
แต่น้องสาวมือหลังแข็งอยู่กราบเป็นบ่
กาเป็นครับ
กราบได้หรือกราบเป็น
กราบได้กาเป็น กราบได้
กราบเป็นแล้วเณรเดี่ยวบอกกราบ มา
เดียวจะไปห้องแล้วไปโรงเรียนเลย
หอย
ไข่มุก